มาแล้วครับ คอนบาย
มันเละหรอ
ทำเล่ ไม้นี่
นี่บ่
เงียบกิ๊บ
ใส่ซอยลงกีตาร์ สามตัวทั่วไปกำลังกี่ออกมา มันกำลังกี่เข่า
สวัสดีคอนบายครับผมมือนี้ พาพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งคอนบาย ปลาที่เคยได้ไปแล้วเพิ่นเลี้ยงเพราะมันขึ้นว่าผมไปว่าซั่นโอ้ยดีนหัวแตกหัวแตนคูอ่าง ปล่อยทิ่มแล้ว ปล่อยบ่ไหว ดีนโพดนี่ครับมากับอาจารย์ดำ เอาตัวไหนมา ปล่อยฝ่ายให้เรา โอ้ยบอกว่าเอาคูอ่างมาเนี้ยว่าซั่นจะกึกจะกึกบ่มาจักเทื่อ
คือบ่ทันใส่ได้
ชมเอาเจ้าเพชรสามโคกมานะครับเพิ่นมีนกฝึกตัวหนึ่งคูอ่างสามอ่างสี่เพิ่นเด้ซุ่มขนาดนกฝึกเพิ่น
โอ้สงสัยที่มันที่เขาโฉบอยู่กับไอ้เช้านี่ มันหยัดลั่นนี่ละ
บ่ พะเนียลั่นบ่
สองนายต่างหากนะลั่น
สำหรับผมเอาเป็นพะเนียดสองหนามานะครับเพราะว่าผมจะฝึก เจ้าเพชรสามโคกเป็นพะเนียดสองหนา ให้เก่งๆมาซั่นอ้าวต้นไม้ตายเบิดโล่งๆเนี่ยนี่แก้วอยู่เนาะพี่ดำเนาะ
เออ
บ่มืดทึบขึ้นงดก่อนเนาะ
เออ
มันแห้ง
ในรุ่นนี้หรอก
ในรุ่นอยู่
ทำมันออกมา
ครับมันมีอ่างเสียงใหญ่พร้อมได้อยู่นี่ เอาไปหาแซมพะเนียดครับโอ้มันแซมมาแล้วมันก็แม่นแล้ว ใหญ่มาครับพี่น้อง บ่มีนกเขาห่วมเนาะนี่มีนกขันอยู่ทางโซนครับพี่ เอาครับพี่น้อง มีนกขันอยู่ครับพี่น้องเฮ้ย อาจจะได้รุ่นเลยแหละ ปลาปลา ปลาในเมือง ปลามา เอ้ยหมาหมู พี่น้องเอ้ยสิบ่คันบ่โท หมาหมู หาแถวนี้แหละครับพี่น้อง โอ้ย มีนกมาแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังลุ้นครับผม มีคูอ่างสี่แล้วเนาะอาจารย์ดำเนาะ ได้ลุ้นครับพี่น้องเอ้ย หกขนาดเลย ต้นก็บ่เป็นใจสิหมานบ่ ขันอยู่ไกลเนื่องๆ ครับพี่น้อง
โอ้ ถ้าลมเป่ามันเพิ่นอยากลั่นตะเนาะ
เอาลุ้นๆ ครับพี่น้อง เอาครับก่อนแดงมาแล้วครับ หนึ่งแต้มสวยๆ ขออนุญาตปลดกันครับพี่น้อง เดี๋ยวออกไปเบิ่งตัวตนนำกันข้างนอกนะครับเนาะ กับอาจารย์ดำ
ตัวนี้มันเห็ดเดียว
ตัวผู้อยู่แล้วแต่มันบ่คู่นะเงียบอย่างเดียวเลย นกตัวส่งน้อยๆคือขันเสียงใหญ่
นกเสียงใหญ่ของคิดว่าจะนกตัวของตะของไอ้ตัวเนี่ย
ขาแตกเลยครับพี่น้องเอ้ยแตกสุดเลยนะอาจารย์
เจ้าแข่งขึ้นหน่อย
อาจารย์แตกสุดบ่ขา เอ้ย เสียงใหญ่ตัวนี้ เสียงหน่อยคู่อ่างมันได้
เสียงใหญ่แม่ตัวผู้เต็มๆเลย เต็มสุด
เบิ่งพี่น้องให้มาเบิ่งขาจับขามาให้เบิ่งหน่อยจะนำ แตกกิ๊บเลยครับขา แตกจนสุดเลยทั้งสองขาเลยมั้งนี่ เอาขาพูดยังสัตว์ดีพี่น้อง เอ้ยแตกสุดเลยครับพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้แตก
แตกจนสุดเลยอ่ะ สุดยอดครับผมเจ้าเพชรสามโคงวันนี้มาแล้ว อาจารย์ดำมันใหญ่ไปใหญ่มากนกคู่อ่างเขาใหญ่เขาต้น <laughs> เสียดาย
หางรถเฉย
มาแล้วครับพี่น้องเอ้ารุ่นต่อไปรุ่นคู่อ่างอย่างเดียวตอนนี้ อะไรคู่อ่างหายไปเลยเชียงใหญ่เนี่ยฮะ <laughs> โอเคครับลุงหลวงเอ้ยอาจารย์ลุงหลวงเอ้ยเรียบร้อยครับ เอาครับพี่น้องค่ำแล้วครับ6 โมงกว่าแล้ว ตัวไม้บ่ได้ครับผมได้เสียงใหญ่หนึ่งกุ๊ก อาจารย์ดำเพิ่งเอานกลงเตรียมตัวแล้วครับ หนึ่งแต้มครับผมพี่น้องมือนี่เสียงใหญ่ หนึ่งกุ๊กแต่ว่าโตคู่อ่างบ่ได้ครับอ่างซีเดี๋ยวจะมาแก้แค้นอยู่ครับ นี่ครับอาจารย์ดำเพิ่น แต่งนกเพิ่นสิเมื่อแล้ว <laughs> ก็สิเก็บครับปลาเนี่ยมันเคย เลี้ยงขึ้นเพิ่นว่า แต่ว่าผมเอาไปเลี้ยงมันคือดินเศร้าว่าซั่นเนาะ เอาครับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะ เอาไว้คลิปหน้าโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ อาจารย์ดำมันแห้วมื้อนี้เพิ่นว่า
ฝ่ายพายแห้ว
ไปโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ